วัน ชก <laughs> ผมคอแตกสวัสดีครับ อ่ะ ให้เดานี่อะไร ครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลนะฮะ <laughs> ทุยไม่ใช่นะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับเมนูบรรจุนะฮะกับตั้ม กินเที่ยว channel ก็เหมือนเดิมนะโควิดไปไหนไม่ได้อยู่แต่ในห้องอยู่คอนโด เมนูคอนโดของเราวันนี้อ่ะ เมนูคอนโดเมนูคอนโดของเราวันนี้ อืมอะไรอ่ะเราทำอะไรอ่ะ โอเค วันนี้เรามีเมนูเด็ดมาอีกแล้วเอออย่างนี้ดีกว่าเด็ดจริงหรือเปล่าอ่ะ แซ่บจริงหรือเปล่าอ่ะ เท่าที่ผมเปิดดูใน YouTube มันก็ ไม่เหมือนใครนะใช่ เพราะว่ามันบ้าหรือว่ามันมั่วอะไรก็ไม่รู้แต่ผมดูดูแล้วมันจะเป็นลูกมั่วมากกว่าเนาะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคืออะไรเออใช่ไหม โอเค ไปดูกันเลยว่าเราจะทำอะไรไป ว่าวันนี้เราจะขึ้นชกกับใคร อีไม่ใช่ เราจะทำอะไรกินกันอ่ะมาดูวัตถุดิบของเราก็นะ เออแล้วก็หม้อต้องหาน้ำมันน้ำมันไม่ใช่ตะไคร้
ใส่ลงไป แห้ง แดง พริกไทยดำ เอา
นี่ก็สู้กับโควิดได้แน่นะ กระชายเฮ้ยแผ่นร้อนโควิดกลัวเห็นไม่ได้ละกลัวมันร้อนมันเผ็ดใส่ลงไป หอมขาว ลงไป อะไรอะหอมดอง หอมดองหอมดอง
ดอง ดองเจ้าได้บ่อ้ายขอดองเจ้าได้บ่
นี่หอมดองครับสั่งไว้ ยังไม่หมดนี่
เมนูวันนี้ของเราก็คือ
ไก่ไต้น้ำครับ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะต้องไปทำเดี๋ยวเราต้องไปชิมด้วยอ่าโอเค เดี๋ยวไป
ได้เวลาหมักไก่แล้วเราทำพริกเสร็จแล้ว ก็มาดูกันเลยนะ อย่ารอช้าทุกความอร่อยอร่อยรีบกินรีบนอนนะ พริกไทยพริกไทยดำจริงๆแล้วพริกไทยขาวก็ได้นะแต่มันไม่มีหาซื้อแต่พริกไทยดำใส่น้ำใส่ไป โอเค ไข่ดำเอานี่เลยพริกนี่นะหมดแล้วเรียบร้อย อ่ะใส่หมดเนี่ย เกลือ ไม่ถึงใจเลย ไม่บอกยี่ห้อนะไม่มีสปอนเซอร์ ผงนัว ซอสปรุงรสหน่อยนึง เล่นเองชงเอง
กินหอยแรงหนีกินแรงถอยนะครับผู้ชายครับพ่อบ้านครับกินมากนะครับ อ้าวเคี้ยอะไร หมดเค
เดี๋ยวร้านน้ำมันหอยไป อันนี้ก็จะหมดแล้ว มีป่ะเอามี
อยู่หน่อยนึง โอเค พอเปลือง มา
นี่เลย มะขามแห้ง เดี๋ยวเราซาใส่ไปเลย ใส่ไปทั้งเนื้อแล้ว นี่ มันต้องรับมือ มั่วมั่วมั่ว
มาเสร็จพอจบคลิป เฮ้ย เอาไปลุกเอาเอาเอาอย่าเอา
โอ้ย หนักเกินชีวิต มา ขออนุญาต ข้างบนหัวนะครับ
พิธีกร นะ พิธีกรคนสวยต้นหอม เข้าไป มาใต้น้ำก่อน จะสอนวิธีการเปิดแก๊สที่ถูกต้องนะฮะอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ นะ นะฮะ ถอยก่อนนะฮะเพื่อเปิดแก๊สนะฮะ มันจะได้ไปปุ๊บใส่หน้าเรา
จำไว้เลยนะครับทำธุรกิจเปิดแก๊สก่อนนะดูนะ ปุ๊บ จุดไฟก่อนเปิดแก๊สก่อนนะ ค่อยเร่ง ไก่ให้ลองเช็คก่อนว่ามันขาดไหมนะเราจะเอาไปให้เพื่อนเรา นี่เรา อยากเช็คดูนะใส่ลงไปไม่ได้ใส่อะไรนะแค่นี้เลย เปลี่ยนเลย พอเราถ้าน้ำร้อนเราก็จะเปลี่ยนนะเราสักสามรอบนะ หลักการก็ประมาณว่าเราต้มลวกกินเหมือนกัน เหมือนกันเลยเนี่ย แต่เรา โอเคเดี๋ยวมาดูกันมา
โอเคเสร็จแล้วนั่นแหละ นี่ไง ร้อนๆเลยเนี่ย นี่ไง เห็นปะ ร้อนๆเลย โอ้ย น่ากินเชีย มาสิมาสิ ชิมเลยคำแรก คำเล็กๆก่อนนะร้อน อือ ร่อยร่อยแรงร่อยแรงร่อยแรง ไผ่แน่ไผ่แน่ไผ่แน่ เดี๋ยว อืม อร่อย อืม อร่อยป่ะ อืม น้ำ มีเปรี้ยวมะขาม หวานหอมดอง นะ อร่อย หอมกระชาย เผ็ดร้อนด้วยเครื่องเทศพริกไทยข่าตะไคร้ แต่ไม่ถึงกับเผ็ดมากเผ็ดร้อน ถ้าเผ็ดมากเป็นเผ็ดพริกพริกเราใส่น้อย ใส่กะเพราด้วยเห็นปะตอนจกใส่กะเพรา คือ โควิดหนีหมดอะเผ็ดร้อนละ อร่อย สูตรนี้เด็ด นะ เข้มข้น นะ คลิปนี้วิดีโอนี้ ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตกินข้าวแล้วนะผิดพลาดอะไรประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะ เจอกันวิดีโอนี้ สวัสดีครับอืมอร่อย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 จัดเลย